ฮัลโหล สวัสดีค่ะพบกับ Praewa Funny กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนี่เลย What in my bag นั่นเองนะคะทุกคนก็คือมีอะไรอยู่ในกระเป๋า Praewa บ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวกระเป๋าเลยนะ เราจะใช้เป็นตัวกระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม นะคะ อันนี้เลยนี่ ทุกคนน่าจะเห็นตอนเราถ่ายคลิปตอนที่เรียนเต้นกับครูจูนแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะเคยเห็นแล้วนะคะทุกคน เป็นตัวนี้เลยคือเราชอบอันนี้มากเลยนะคะ นี่เลย นี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลยมันลักษณะมันจะเหมือนแบบเป็นเป้ทุกคนแต่จริงๆแล้วมันเป็นคอสอย่างนี้นะก็คือก็คือจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยเนาะ หรือ เราไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกนะทุกคนนี่เปิดเลยอ้อมันจะมีกระเป๋าหน้านะคะ แล้วก็กระเป๋าหลัง ซึ่งกระเป๋าหน้าเราไม่ได้ใส่อะไรนะคะ นี่เลยทุกคน เราไม่ได้ใส่อะไรเนาะ โบเบโบเบเลยนะคะ เพราะว่าเรามีกระเป๋าแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ข้างในนี่ จะเป็นกระเป๋าอันนี้เลยนะคะ นี่แม่เราซื้อให้วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนนี่เลยข้างหลังจะมีเขียนว่า love นะคะ เป็นสีชมพู ซึ่ง Praewa ชอบสีชมพูมากเลยนะคะ ชอบสีชมพูกับสีแดง สีแบบจิตจาดหวานแหววหวานแหววนี่ ลิงนะคะ โอเคเรามาเปิดกันเลย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นสองฝั่งนะคะแล้วจะมีตรงกลางด้วย ฝั่งหนึ่งเราจะใส่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้เราขายอยู่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้หมดไปแล้วนะคะเลย ใช้ดีมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีเป็น ลิปสติกกับลิปมันนะคะ อันนี้เป็นลิปมันที่แบบเราเอาไว้ใช้ทาโชว์เลยดีกว่า เวลาปากแห้ง เราชอบเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะทุกคนแบบเวลานั่งเรียนอยู่อยู่ดีปากแห้งก็ต้องนิดนึงส่วนอันนี้ก็เวลาแบบอยากเติมปากหรือไปไหนก็สามารถเติมได้ อันนี้แม็กของลิซ่าลิซ่านะคะลิซ่าใช้ตัวนี้เนาะ ซื้อมาเพราะพี่ลิซ่าเลยจริงๆ แต่เราชอบแม็กอยู่แล้วเนาะ นี่ สีนี้มันก็แบบ ไม่จี๊ดจ๊าดมากนะคะทุกคน แต่เราชอบแบบเป็นคนชอบทาปากสีแดงนะคะ แต่อันนี้ก็คือสวยๆอมชมพูอะไรเงี้ยเนาะ แพ็กเกจเขาจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ โฮโลแกรมเหรอ ใช่ ประมาณนี้ นี่เลยทุกคน ส่วนตรงกลางนะคะ เราจะเอาไว้ใส่เงินเนาะ นี่ตรงกลางเอาไว้ใส่เงิน ก็คือมีช่องให้สามช่อง ช่องซึ่งแบบสามารถใส่ได้แบบเยอะมากทุกคนดูดิ ก็คือดีค่ะ ใส่เก็บเข้าไปเนาะ นี่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้กับการ กับกระเป๋าใบนี้นะคะ ข้างในก็จะมี อันนี้คือไม่มีไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องมีก็คือแมสนั่นเองนะคะ ทุกคนในนี้เรามีที่ห้อยด้วยนะ เวลาแบบเราเป็นคนที่แบบเวลาจะเปิดแมสอะไรเงี้ย เราต้องห้อยเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันร่วงหรือว่ามันตกอะไรอย่างงี้ ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนก็คือ ห้อยไว้เลยนะคะ เวลาใส่ก็อย่างนี้ใช่ปะล่ะ เวลาเปิดแบบเวลาถอดก็จะแบบอย่างนี้เลย สบายๆนะคะ เหมาะกับเวลาไปโรงเรียนนะคะ นี่เราก็เอาไปโรงเรียน นี่แล้วก็ทิชชู่ ทิชชู่กระเด็นทุกคน จะเป็นทิชชู่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราควรมีกันอยู่แล้วนะคะทิชชู่เพราะว่าแบบเวลาเผื่อใช้อะไรอย่างนี้เนาะ นี่ แล้วก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะทุกคนนี่ เราจะมีพกทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ทิชชู่เอาไว้อยู่แล้วทิชชู่แห้ง เอาไว้เผื่อแบบอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนี้โควิดด้วยนะเราจะต้องพกไว้นิดนึงนะคะ ติดกระเป๋าไว้ก็ หมดแล้วทุกคนประมาณนี้นะคะกับการรีวิว What in my bag ของแพรวานั่นเองแพรวาไม่ค่อยใส่อะไรมากนะทุกคนส่วนใหญ่ก็คือจะใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็ต้องมีโทรศัพท์นะคะ ซึ่งอัดอยู่นั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพรวาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากให้แพรวาทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ